เช้าตรู่หมอกขาวลอยอ้อยอิ่งเต็มหุบเขา เสียงไก่ขันแข่งกันจากทุกบ้าน ลมเย็นจากดอยเหนือพัดกลิ่นฟืนหอมอ่อนๆมาปะทะจมูก หมู่บ้านห้วยไผ่เงียบสงบ มีแต่เสียงล้อเกวียนและเสียงเด็กวิ่งเล่น พรานบัวนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านกำลังลับมีดด้วยมือช้าๆ ดวงตาเธอนิ่งเหมือนคนที่เคยผ่านความตายมาหลายครั้ง ผิวเธอคล้ำแดดแขนขาแข็งแรงเหมือนผู้ชาย ใบหน้าไม่สวย มีแต่แววกล้าหาญ เธออยู่คนเดียวในบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆ พ่อแม่ตายไปนาน เหลือแต่ปืนยาวเก่าๆ กับคาถาที่คนเฒ่าสอนตอนยังเด็ก ชาวบ้านรู้กันว่า ถ้ามีสัตว์ร้ายหรือโจรขึ้นดอย ชื่อของพรานบัวจะถูกเรียกก่อนใคร ฟ้ายังไม่สว่างดี เสียงฝีเท้าวิ่งตึงตังมาจากทางล่างเด็กชายเม้งวัยสิบสามร้องหอบ พี่บัว ผู้ใหญ่เพ่งให้มาเรียก เห็นควันทางเหนือ พรานบัววางหินลับมีดทันที ควันอะไร เม้ง ไม่รู้จ้ะ เห็นไฟแดงๆ ตรงดอยชะง่อน บัวยืนขึ้น หยิบปืนยาวกับย่ามผ้าเก่าสะพายข้างไหล่ แล้วก้าวยาวออกจากบ้าน ลมเช้าพัดแรง จนผ้าคลุมไหล่ปลิว เด็กชายวิ่งตามแทบไม่ทันพอถึงลานบ้านใหญ่ ผู้ใหญ่เพ็งกับชาวบ้านอีกหลายคนยืนรวมกัน เสียงคุยเบาแต่เต็มไปด้วยความกลัว บัว ข้าว่าไม่ใช่ไฟป่าหรอก เมื่อคืนข้าได้ยินเสียงม้า แล้วก็เสียงคน เหมือนพวกโจรภูเขา มันปล้นหมู่บ้านด้านล่าง ลักวัวไปหลายตัว พรานบัวขมวดคิ้ว ถ้ามันกล้าขึ้นมาถึงนี่ มันไม่ใช่โจรธรรมดาแล้ว ข้าว่าพวกมันมีปืน คืนนี้ถ้ามันขึ้นมา เอ็งต้องช่วยข้าคุ้มหมู่บ้าน ไม่ทันพูดจบ เสียงปืนก็ดังขึ้นจากทางเหนือ เสียงกรีดร้องตามมา มันมาแล้ว เสียงคนตะโกนลั่น พรานบัวหันคว้าปืนขึ้นบ่า วิ่งสวนเสียงลั่น เข้าไปในซอยกลางหมู่บ้าน ควันหนาทึบลอยขึ้น จากบ้านทางท้ายลำห้วย ไฟลุกพรึบขึ้น พวกโจรประมาณสิบกว่าคนถือปืนกับคบเพลิง บุกเข้ามา ทั้งเผา ยิง และลากบัวออกไป เสียงเด็กกับผู้หญิง ร้องไห้ระงม พรานบัวหาที่กำบังหลังต้นไม้ใหญ่ ยกปืนเล็งอย่างไม่ลังเล เสียงปืนของเธอดังเปรียง กระสุนพุ่งถูกชายคนหนึ่งล้มลงทันที พวกโจรชะงัก แล้วหันมาสาดกระสุนใส่ เธอกลิ้งตัวหลบหลังขอนไม้ ฝุ่นปลิวเข้าหน้า แต่ยังไม่หยุด มือเธอมั่นเหมือนเหล็ก ไอ้พวกชาติหมา เธอตะโกนสุดเสียงแล้วยิงสวนอีกนัดเสียงร้องดังขึ้นอีกรอบไฟลามถึงยุ้งข้าวผู้ใหญ่เพ็งกับชายอีกสามคนพยายามดับแต่ไม่ทันกระสุนจากอีกฝั่งปักเข้าที่อกผู้ใหญ่เพ็งเต็มแรงเขาล้มลงกลางลานเสียงร้องเรียกชื่อผู้ใหญ่ดังระงมพรานบัวเห็นภาพนั้นดวงตาแข็งกร้าวขึ้นทันทีเธอวิ่งอ้อมหลังบ้านไม้ยิงต่ออีกสองนัดจนพวกมันถอยไปทางป่าแต่ไม่หนีไกลมันขนของแล้วเผาทุกหลังเหมือนประกาศศักดาฝนเริ่มตกปล่อยๆแต่ไฟยังไม่ดับพรานบัวลากร่างผู้ใหญ่เพ็งออกจากกองเพลิงมาวางใต้ต้นงิ้วใหญ่มือเธอสั่น ข้าสาบานข้าจะแก้แค้นมันให้ได้ เช้าวันต่อมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหลือแต่เถ้าถ่านเด็กกับคนแก่รวมตัวกันร้องไห้อยู่รอบศพคนตายพรานบัวไม่พูดสักคำเธอเก็บกระสุนใส่ยามหยิบข้าวห่อกับน้ำใส่ขวดแล้วสะพายปืนขึ้นบ่าเตรียมออกจากหมู่บ้าน พี่บัวพี่จะไปไหน เม้งถามทั้งน้ำตา ไปตามพวกมัน พี่ไปคนเดียวหรือ ใช่ เธอตอบเรียบๆแล้วเดินผ่านทุกคนไปโดยไม่หันกลับเส้นทางขึ้นดอยแดงเต็มไปด้วยโคลนและรอยเท้าม้าพรานบัวเดินลุยน้ำตื้นๆตามรอยที่เห็นลมหอบจากยอดเขาพัดเสียงเหมือนคำรามเธออยู่ตรงลำห้วยเห็นผ้าเปื้อนเลือดติดอยู่บนกิ่งไม้มีรอยลากของหนักผ่านน้ำไปทางเหนือเธอรู้ทันทีว่าเป็นพวกมันฝนตกอีกครั้งฟ้าครึ้มจนเหมือนคำเธอหลบใต้โขดหินกินข้าวคำสองคำแล้วลุกขึ้นเดินต่อไม่มีคำว่าถอยจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆเธอเจอทางลาดขึ้นสู่ดอยชะง่อนซึ่งพวกโจรใช้เป็นทางลับเก่ามาหลายปีด้านข้างเป็นป่าทึบมีกลิ่นควันไฟอ่อนๆลอยออกมาพรานบัวหมอบต่ำเดินช้าๆเข้าไปใกล้พอพ้นแนวไม้เธอเห็นคอกไม้ชั่วคราวอยู่ลึกเข้าไปมีวัวสองตัวผูกไว้กับเสาและชายสามคนกำลังนั่งสูบบุหรี่บัวมองอย่างใจเย็นไม่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าเธอต้องรู้ก่อนว่าพวกนี้คือใครจึงค่อยๆคลานอ้อมไปทางข้างควันจากกองไฟลอยคลุ้งเธอเห็นหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมสุดผมยาวปลกหน้ามือมัดด้วยเชือกเสื้อขาดรุยเหมือนคนถูกลากมาบัวยืดตัวขึ้นมองชัดว่าผิวหญิงคนนั้นขาวกว่าโจรทั่วไปแววตาไม่ใช่คนชั่วแต่เหมือนคนหมดทางเลือกเธอกำลังร้องไห้เบาๆขณะชายคนหนึ่งดึงแขนไปมัดแน่นขึ้น ข้าจะขายเอ็งพรุ่งนี้ เสียงหยาบๆพูดขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะพรานบัวกำมือแน่นแต่เธอไม่ยิงตอนนั้นพอชายพวกนั้นลุกไปหลังคอกเธอรีบย่องเข้าใกล้ดึงมีดจากข้างเอวตัดเชือกออกเบาๆหญิงคนนั้นสะดุ้งสุดตัวแต่บัวเอานิ้วแตะปาก อย่าส่งเสียงนะข้ามาช่วย พอเชือกขาดหญิงคนนั้นลุกขึ้นช้าๆน้ำตาคลอเบ้า ขอบใจนะเอ็งเป็นใคร คนของหมู่บ้านที่พวกมันเผาเมื่อคืน ข้าชื่อสายพินพวกมันจับข้ามาข้าอยากหนีช่วยข้าด้วยนะ เสียงฝีเท้าจากข้างหลังดังขึ้นทันทีพรานบัวดึงสายพินหลบหลังต้นไม้ใหญ่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้กำลังจะเปิดตะกร้าไม้ที่เธอแอบไว้พรานบัวยกปืนขึ้น ยิงเปรี้ยงเดียวเสียงดังสะท้อนหุบเขาชายคนนั้นล้มคว่ำพวกโจรอีกสองคนตะโกนลั่น หนีเร็ว พรานบัวจับมือสายพินวิ่งฝ่าฝนออกจากคอกเสียงปืนดังตามหลังมาเป็นระยะกระสุนเฉี่ยวข้างหูหลายครั้งจนได้กลิ่นดินไหม้ทั้งสองวิ่งลัดเข้าป่าทึบเหยียบโคลนลื่นแต่ก็ไม่ยอมหยุดพอถึงลำห้วยใหญ่ทั้งคู่จะกระโดดลงน้ำหอบหายใจแรง เอ็งจะบ้าหรือไง สายพินร้อง มันตามมาแล้วรีบกระโดดเร็ว พรานบัวตอบจากนั้นพรานบัวจับมือสายพินกระโดดลงน้ำทันทีฝนยังตกไม่หยุดเสียงฟ้าผ่าดังก้องพรานบัวพิงหินใหญ่สูดลมหายใจยาว พ้นแล้วเอ็งอยากแยกทางกับข้าไหมถ้าอยากเอ็งไปได้เลย สายพินส่ายหน้า ข้าจะอยู่กับเอ็งข้าอยากจะแก้แค้นพวกมัน พรานบัวมองหญิงตรงหน้าอีกครั้งเห็นในตาเธอมีทั้งความกลัวและความกล้า งั้นเราจะล่าพวกมันด้วยกัน เธอพูดเสียงเรียบๆแล้วหันมองขึ้นฟ้าฝนซัดใส่หน้าแรงจนแสบผิวสายฝนตกตั้งแต่เช้าจนดินชุ่มน้ำไหลจากเขาเป็นทางเล็กๆไปทั่วหุบพรานบัวกับสายพินเดินฝ่าฝนมาเกือบครึ่งวันเสียงรองเท้าเหยียบโคลนดังแฉะๆกลิ่นใบไม้เปียกชื้นลอยเข้าจมูกทั้งคู่จนชินสายพินเดินนำไปสองก้าวแล้วหันกลับมามอง พวกมันพักอยู่ดอยกลางระหว่างทางมีค่ายย่อยเก็บของอยู่หนึ่งแห่ง พรานบัวพยักหน้า งั้นคืนนี้เราจะไปดูกัน ทั้งสองพักใต้ต้นไม้ใหญ่ลมเย็นพัดผ่านพรานบัวปิดผ้าคลุมที่เปียกน้ำจนหยด ข้าเคยได้ยินว่าพวกโจรพวกนี้หนีมาจากเมืองข้างล่างมีของที่ปล้นมาเยอะ ใช่ข้าเคยเห็นพวกมันแบ่งทองกับเงินกัน สายพิณพูดเสียงแผ่ว ตกบ่าย ฝนเริ่มหยุด กลิ่นไอดินลอยหอม พรานบัวเดินตามรอยเท้าม้า ลึกเข้าไปในหุบ ป่าที่นี่ทึบ จนแสงแทบไม่ลอดลงมา เธอใช้ปลายปืนแหวกใบไม้ทีละกอ จนเห็นควันบางๆ ลอยจากยอดไม้ สายพิณหยุดแล้วชี้ นั่นแหละ ค่ายมัน พวกมันมีอยู่ราวหกคน ตั้งเพิงไม้เล็กๆริมลำธาร กำลังย่างเนื้ออยู่ พรานบัวหมอบหลังเนิน เงี่ยหูฟัง เสียงหัวเราะ และคำสบถดังเป็นระยะ กลิ่นเนื้อย่างลอยมาแตะจมูก จนรู้ว่าอยู่ไม่ถึงร้อยวา เธอหยิบกระสุนขึ้นมาใส่ช้าๆ เสียงโลหะดังเบาๆในความเงียบ คืนนี้เราจะซุ่มรอให้พวกมันเมา แล้วเข้าไปตีข้างหลัง เธอกระซิบ สายพิณพยักหน้าเงียบๆ เวลาผ่านไปช้าๆ ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบใบไม้รัว พรานบัวค่อยๆคลานเข้าไปใกล้ พอแสงไฟจากค่ายสะท้อนหน้าเธอ เห็นพวกโจรกำลังหัวเราะกันร่า มีขวดเหล้าเต็มพื้น หนึ่งในพวกมันพูดขึ้น คืนพรุ่งนี้พวกเราจะไปเผาห้วยข้างล่างอีก ข้าชอบจริงๆ เวลาพวกมันร้องเหมือนจะตาย ทุกคนหัวเราะดัง พรานบัวเม้มปากแน่นจนเห็นกรามขบ เธอพยักหน้าให้สายพิณ สองหญิงแยกกันไปคนละฝั่ง เธอหมอบต่ำอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ มือกำปืนแน่น ความเย็นจากลมฝนทำให้ปลายนิ้วชา แต่ใจกลับร้อนจนแทบเผาอก เธอหลับตาแน่น พอลืมตาขึ้น ดวงตาไม่สั่นอีกต่อไป พรานบัวยกปืนขึ้นเล็ง เห็นพวกมันหันหลังให้พอดี เธอเหนี่ยวไกเสียงดังสะท้อนหุบเขา คนหนึ่งล้มลงทันที พวกโจรตะโกนลั่น มีคนบุก แล้วคว้าปืนยิงสวนมาเป็นชุด กระสุนฝังลงใต้ต้นไม้ จนเศษไม้ปลิว พรานบัวกลิ้งตัวหลบ ยิงสวนอีกสองนัด เสียงฟ้าร้องผสมกับเสียงปืนดังระงม สายพิณพุ่งออกมาจากอีกด้าน ใช้มีดแทงข้างหลังคนหนึ่งที่วิ่งหนี เลือดกระเด็นเต็มตัว แต่เธอไม่หยุด บัว ทางนี้ เธอตะโกนลั่น พรานบัวหมุนตัว ยิงไปอีกนัด กระสุนเฉียดหูอีกคน จนมันล้มลงในลำธาร น้ำกระเด็นขึ้นสูง เธอยิงซ้ำอีกนัด จนเสียงเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงฝนซัดลงหนักกว่าเดิม หลังค่าย มีชายอีกสองคนโผล่มาพร้อมปืนยาว พรานบัวเห็นก่อน รีบกลิ้งตัวไปหลังโขดหิน รอจังหวะ เสียงเท้ามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พอเห็นเงาดำพ้นพุ่ม เธอยิงสวนทันที เสียงปืนดัง พร้อมเสียงล้มกระแทกพื้น เธอหอบหายใจแรง จนไหล่สั่น เลือดไหลจากแขนข้างหนึ่ง เพราะสะเก็ดกระสุน แต่ยังยกปืนไว้มั่น ฝนเย็น แต่เหงื่อในอกเธอ ร้อนเหมือนเปลวไฟ สายพิณวิ่งเข้ามา เอ็งเจ็บไหม นิดหน่อยน่ะไม่เป็นไรหรอกเอ็งดูข้างในมีของอะไรบ้าง พรานบัวตอบสายพินเข้าไปค้นในเพิงไม้เจอถุงผ้าเก่าๆหลายใบข้างในมีทองแผ่นกับเงินเต็มไปหมด ของพวกนี้พวกมันปล้นมาทั้งนั้นพรุ่งนี้ข้าจะเอาไปคืนหมู่บ้านข้าเอ็งจะว่าข้าไหม เธอพูดเสียงขุ่นพรานบัวมองเธอแล้วยิ้มจางๆ เอ็งพูดเหมือนข้าไม่อยากได้งั้นสิ ฝนยังตกต่อเสียงฟ้าไกลๆดังต่ำเหมือนเสียงคำรามของภูเขาทั้งสองนั่งพักใต้เพิงไม้พรานบัวเอาผ้ามาพันแขนหยาบๆแล้วมองฝน มันไม่จบแค่นี้หรอกพวกมันยังมีอีกหลายกลุ่ม ข้ารู้แต่ค่ายนี้เป็นค่ายกลางถ้าเราจัดการได้มันจะชะงักไปพักหนึ่ง สายพินตอบ หัวหน้าพวกมันชื่ออะไรนะ ชัยยะพี่ข้าเอง พรานบัวชะงักเธอมองสายพินนิ่ง พี่เองหรือ ข้าไม่ได้พูดโกหกข้าหนีมันออกมาเองมันไม่เหมือนพี่อีกต่อไปแล้วมันฆ่าคนโดยไม่ปราณีเลย สายพินพูดเสียงสั่นพรานบัวถอนหายใจ งั้นคืนนี้เราจะพักกันที่นี่พรุ่งนี้ค่อยไปต่อกัน คืนนั้นพวกเธอจุดไฟเล็กๆรอบตัวให้หายหนาวสายพินนั่งข้างๆกองไฟมือสั่นน้อยๆพรานบัวเอาผ้าคลุมไหล่ให้โดยไม่พูดอะไรทั้งคู่มองเปลวไฟเต้นกลางฝนเหมือนเห็นอดีตตัวเองไฟค่อยๆมอดเสียงฝนเบาลงจนเหลือแค่เสียงห้วยไหลสองหญิงเอนตัวพิงหลังไม้หลักทั้งที่ปืนยังพาดตักไว้รุ่งเช้าหมอกลงหนากลิ่นฝนยังอวนพรานบัวตื่นก่อนฟังเสียงนกป่าที่เริ่มร้องเบาๆเธอรู้ดีว่าพวกโจรอีกกลุ่มคงรู้ข่าวแล้วไม่ช้าคงมีคนตามมาเธอปลุกสายพิน สายพินลุกได้แล้วถึงเวลาเดินต่อแล้ว สายพินหันมองหน้าเธอน้ำในตาคลอแต่ไม่มีคำพูดพรานบัวคว้าปืนขึ้นบ่าเดินฝ่าหมอกขึ้นดอยเหนือเสียงฝีเท้าทั้งคู่จมหายไปในป่า ลมจากยอดดอยเหนือพัดแรงจนใบไม้สั่นไหวเสียงฝีเท้าของสองหญิงก้าวช้าๆแต่มั่นคงพรานบัวเดินนำหน้ามือหนึ่งถือปืนอีกมือคอยแหวกกิ่งไม้ข้างหน้าทางขึ้นดอยเต็มไปด้วยหญ้าคมกับรอยเท้าม้าผ่านสดใหม่เธอหยุดชะงักก่อนถึงเนินหินสูงแล้วก้มแตะรอยเท้าในโคลน มันต้องมีอย่างน้อยสิบคน สายพินพยักหน้า ข้างบนเป็นที่ตั้งค่ายใหญ่ของพวกมันกลางค่ายมีเพิงไม้ใหญ่ใช้เก็บของกับที่นอนของพี่ข้า เสียงเธอสั่นนิดๆพรานบัวหันมามอง เอ็งยังอยากไปไหม อยาก ข้าอยากเห็นมันตายกับตา พรานบัวพยักหน้า สายพินน้ำตาคลอ แต่เธอกลั้นไว้ พวกเธอรอจนเย็น ลมเย็นลงเรื่อยๆ กลิ่นควันไฟลอยมาแตะปลายจมูก พรานบัวคลานขึ้นเนินช้าๆ พอเห็นยอดค่ายจากระยะไกล แสงจากกองไฟส่องสลับกับเงาคนเดินไปมา เสียงหัวเราะ เสียงปืนเคาะกันดังแผ่วๆ คืนนี้พวกมันต้องเมากันอีกแน่ๆ สายพินกระซิบ ดี จะได้ไม่เหนื่อยมาก พรานบัวดึงผ้าคลุมหัวให้แน่นขึ้น ลมหอบแรงจนใบหน้ามีเม็ดฝนซัด เธอคลานเข้าใกล้เรื่อยๆ ห่างจากค่ายเพียงห้าสิบวา ได้ยินเสียงพูดชัดเจน ไอ้พวกห้วยใหญ่มันยังไม่หมด พรุ่งนี้ข้าจะเผาอีกสักที ให้เกลี้ยงไปเลย เสียงทุ้มใหญ่ดังจากเพิงกลางค่าย พรานบัวจำได้ทันที เธอกัดฟันแน่น ความแค้นที่ฝังในใจ ตั้งแต่เห็นศพผู้ใหญ่เพ็งกลับมาชัด เหมือนแผลเก่าเปิดอีกครั้ง ลมหายใจเริ่มหนักแต่มั่นคง สายพินจับแขนเธอแน่น เมื่อฟ้ามืดสนิท ทั้งคู่แอบลอบเข้ามาในค่าย แสงไฟส้มจากกองไฟ สะท้อนหน้าชัยยะที่นั่งพิงเสา มันหัวเราะกับลูกน้อง มือถือขวดเหล้า พลางพูดขึ้นว่า คืนนี้สบายแล้วพวกมึง พรุ่งนี้พวกเราจะรวยกันอีก สายพินก้าวออกจากเงา ไฟสะท้อนหน้าเธอพอดี พวกโจรหันขวับ ชัยยะชะงักไปครู่ ดวงตาเบิกกว้าง พิน เอ็งมาทำไม ข้ามาหยุดเอง พอได้แล้ว หยุดหรือ หยุดแล้วข้าจะเอาอะไรกิน เขาหัวเราะลั่น เสียงปืนดังขึ้นทันที พรานบัวยิงสวนจากมุมมืด กระสุนเจาะพื้นตรงหน้าชัยยะ จนมันหงายหลัง ลูกน้องมันกรูออกมาจากเพิง เสียงตะโกนดังระงม พรานบัววิ่งออกมาจากเงา กำปืนในมือแน่น เธอไม่พูดสักคำ เสียงปืนแลกกันสนั่นกลางฝน ลูกน้องสองคนล้มลงทันที พรานบัวถอยไปหลังหิน ยิงสวนทุกจังหวะที่มี เธอหอบแรง แต่สายตายังนิ่ง ฝนตกหนักจนแสงไฟดับ เหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องให้เห็นเงาคนวิ่งไปมา เสียงหนึ่งดังใกล้หู ข้าจะฆ่าเอง พรานบัวหันไป ยิงสวนทันที เสียงร่างล้มกระแทกพื้น ฟ้าผ่าลงใกล้ จนแสงขาววาบทั่วเนิน หัวหน้าโจรยืนอยู่ตรงหน้า ห่างกันไม่ถึงสิบก้าว มือถือปืนยาว อีกมือจับมีดพร้า ดวงตาแดงกล่ำ เอ็งนั่นเองที่ข้ายิงเมื่อคืน ใช่ไหม ใช่ วันนี้ข้าจะมาเก็บพวกเอ็งให้ครบ พรานบัวตอบด้วยความโกรธเกรี้ยว เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกัน กระสุนของทั้งคู่เฉียดกันกลางฝน เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่ไม่หยุด ชัยยะพุ่งเข้ามาด้วยมีด พรานบัวหลบเฉียด เธอกระแทกปากกระบอกปืนเข้าท้องเขาเต็มแรง มันร้องลั่น แล้วฟันสวนกลับ มีดเฉียดแขนเธอจนเลือดไหล แต่พรานบัวไม่ถอย เธอยกปืนขึ้นอีกครั้ง แล้วเหนี่ยวไกเสียงดังสะท้อนในฝน กระสุนเจาะไหล่ชัยยะ จนเซถอยไป ชายร่างใหญ่ยังไม่ล้ม เขาหัวเราะในลำคอ เอ็งแน่ใจหรือว่าจะฆ่าข้าได้ เอ็งมันก็แค่ผู้หญิง แล้วพุ่งเข้ามาอีกครั้ง พรานบัวจับปืนแน่น แล้วฟาดด้วยแรงสุดแขน จนกระบอกปืนกระแทกขมับเขา เสียงดังโป๊ก ชัยยะล้มลงกับพื้นในโคลน ฝนซัดใส่ร่างเขา เหมือนน้ำล้างบาป พรานบัวก้าวเข้ามาช้าๆ เล็งปืนไปตรงหน้าอก แล้วเหนี่ยวไกออกไปทันที เสียงปืนสุดท้ายดังก้องในความมืด ก่อนจะเงียบสนิท สายพินวิ่งเข้ามาทันที เห็นพี่ชายล้มลงแน่นิ่งในโคลน น้ำตาไหลไม่หยุด เธอนั่งลงข้างร่างนั้น มือสั่นเล็กน้อย ข้าบอกแล้ว ทำไมไม่ฟังกันบ้าง พรานบัวยืนนิ่งอยู่ข้างๆ ไม่พูดอะไร ฝนยังตกไม่หยุด แต่แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นรอยเลือดที่ไหลปนกับดิน เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ พรานบัวเอื้อมมือไปแตะไหล่สายพินเบาๆ เราไปกันเถอะ สายพินพยักหน้าอย่างหมดแรง เธอหันมามองพี่ชายอีกครั้ง ก่อนจะเดินตามพรานบัวออกจากค่าย ทั้งคู่เดินฝ่าฝนกลับลงเขา โดยไม่พูดกันเลยสักคำ เสียงฟ้าไกลๆ ดังเหมือนเสียงคนร่ำไห้ พรานบัวแบกปืนไว้แน่น แต่สายตาเธอไม่แข็งอีกต่อไป มีเพียงความสงบที่ค่อยๆแทรกเข้ามา จนถึงลานหินกลางดอย ฝนเริ่มซา ฟ้าสางทีละนิด แสงเช้าแตะปลายปืน เป็นสีทอง สายพินพูดเบาๆ บัว ข้าไม่รู้จะไปไหน ข้าขออยู่ที่หมู่บ้านเองได้ไหม พรานบัวพยักหน้า แล้วยิ้มบางๆ ได้สิ เธอพูดสั้นๆ เมื่อถึงทางลงดอย สายพินหันกลับมามองยอดเขาอีกครั้ง เห็นควันจางๆจากค่ายที่ไหม้ ด้วยไฟที่พวกเธอจุดไว้ก่อนลง มันลอยขึ้นสู่ฟ้า เหมือนควันจากวิญญาณที่เพิ่งหมดกรรม พรานบัวหยุดยืน มองไกลออกไป เห็นหมู่บ้านห้วยไผ่ที่ยังเหลือแต่ซากไฟ แต่ในสายตาเธอมีแววแห่งชีวิตใหม่ ป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แสงแดดยามเช้า ทาบใบหน้าเธอ ฝนหยุดสนิท เหลือเพียงกลิ่นดินหอมจากร่องรอยการต่อสู้ เสียงนกตัวแรกของวันร้องขึ้นเบาๆ เหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นใหม่ พรานบัวหันหลัง เดินลงเขาไปช้าๆ ปืนยังอยู่บนบ่า แต่ในใจเธอไม่มีความแค้นอีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ